สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย เอ๊ะกระตุกมากฮะ นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในรายการ CM YouTube นะครับ จากรายการที่คุณ ไม่รู้นะ เราวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft 0.15.0 นะฮะ ใน SS ที่ 3 นะครับผม นะ วันนี้เราจะมาทำเลยครับ ทำอะไรดี นะครับ ใน EP นี้นะครับ เราจะมาทำ ตัดไม้นะ ทำตัดไม้ ทำตัดไม้นะครับ ตัดไม้ทำลายป่านะฮะ วันนี้เราจะไม่เติมอะไรอย่างนะ ก็มีเน็ตอยู่นะครับ แต่ไม่อยากเติมมากเลยนะครับ ทำไมผมเอาตรงนี้ขึ้นมานะฮะ มันจะได้ตัดต่อได้ง่ายดีนะครับ แบบกดสต็อปอะ มันจะได้ง่ายดีนะฮะ ถ้าได้ดึงลงมาเนี่ยมัน ง่ายนะ มันไม่ง่าย แต่มันกระตุกนะครับ เปิดรอยน้ำนะฮะ นี่ผมเปิดรอยน้ำ มึงตีได้เหรอ เก่งมาก โอ๊ย โอ๊ย มันปีนด้วย สุดยอด สุดยอด โอ๊ย ตุกนะเว้ย ต้องเข้าใจสิวะ นะครับ เดี๋ยว เราจะมา <coughs> ทำ สินะครับ เสียงมันแปลกๆเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ เป็นไข้อีกแล้วนะฮะ เป็นไข้ นะฮะ กระตุกมากนะครับจังหวะนี้ หรือว่าฝนมันตกครับผม ก็จะเป็นไปได้นะ มันทำเหมือนมันทำจับแล้วมันไม่ได้ หลายคนจะเห็นผมอะไรนะ ดอกบักแล้วใช่ไหมครับ แต่อาจเวอร์ชันอะไรนะ 15.2 นะครับ ผมยังไม่ได้แจกนะครับ ขอโทษทีนะฮะ ก็ขี้เกียจโหลดมาแล้วนะ ก็รอตัวเต็มมาเลยกันนะฮะ ถึงมันจะบั๊กเท่าไหร่ผมก็รอได้นะ ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราต้องการเนื้อนะฮะ เนื้อไอ้พวกเนี้ย เนื้อแกะ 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 เนื้อแกะนะฮะ เอาเนื้อแกะมา เนื้อแกะมา เอาเนื้อแกะมา นะครับ รู้สึกว่าเราต้องการเติม บ้านบนนะฮะ หลังที่2นะครับ บ้านชั้นบนนะครับ ต้องการไหม ต้องการ เอาขึ้นมาให้มัน ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ให้มันใหญ่หน่อยนะฮะ นะนอนไม่ได้นะ ตัวที นะครับ เดี๋ยวเราขอการตัดไม้ก่อนกัน EP นี้อาจจะนานหน่อยนะฮะ อัพตอนกลางคืนหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะฮะ ใครถ้าที่ไม่ว่างนะฮะ มาดูตอนเช้าได้นะครับผม ตอนเช้าผมก็ได้อัพนะ ก็ว่าจะอัพบอกแหละ ผมอัพอะไรไม่รู้ลืมแล้ว อัพบอก อะไรนะ ข่าวสาร กับ Minecraft ใช่ไหมล่ะ แล้ว ข่าวสารอะไรพวกนี้ ข่าวสารอะไรนะ <coughs> ข่าวสาร อ๋อ ดอกไม้บั๊กนะ นั่นลืม เฮ้ย เราครับว่าผิดอัน what the fuck เป็นไร เป็นไร เรามีหินเยอะนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ แต่สติ๊กคุณจะหมดแล้วนะ เราต้องเอาอะไรนะ ไป2อันนะครับ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกนะในการใช้งานมันนะฮะ คลิปนี้อาจจะโดนตัดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่า มันตัดไม้ยาวนะครับ ต้องขออภัยนะ ช่วงนี้นะครับ ผมรอให้เน็ตแรงๆก่อนนะฮะ เดี๋ยว เราจะมาเล่น SG นะครับ หรือโบนนะฮะ รู้สึกว่าคลิปผมยังไม่มีเลยนะฮะ SG พวกเนี้ย ช่อง PVP นะฮะ ก็ ตอนนี้โปรแกรมได้ดีแล้วนะครับ แบบ GG แบบไม่ใช่ นะ ก็ต้องเข้าใจนะฮะ ตอนนั้นมันก็ตุกเหมือนนะครับ ตอนที่ 14 นะเลยกลับไปเล่น 14 ก็ขี้เกียจกลับมาเล่น 15 อีกก็ไม่รู้นะฮะว่าจะทำอะไร ตอนคืนนี้ก็ นอน นอน ดีมากนอนสุดยอดจริงๆเรา นะครับ เดี๋ยวเราขอ <coughs> โอเค เดี๋ยวเราขอทำเป็นบ้านก่อนแล้วกันนะ บ้านนะครับ เราต้องใช้ อะไรนะ ลืม ผมว่าผมจะทำคลิปตลกหน่อยนะครับ ก็มันไม่ตลก คุณดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก่อนที่ผมจะไม่อัพตลอดนะฮะ แล้วติด ตอนนี้ผมได้ออกจาก TGN หรือยังไม่ออกอาจจะไม่ได้นะ ลืมออกอีกแล้ว อินโทรนะครับผมเป็น TGN นะ สมัครเรียบร้อยนะครับ สมัครเป็น TGN เรียบร้อยนะครับ ใน Google นะครับผม ใครจะไปสมัครนะครับ ก็ไปดูคลิปคนอื่นได้นะฮะ ผมไม่สอนนะฮะ ง่ายนิดเดียวนะครับ คุณพิมพ์ใน Google ว่า TGN นะฮะ นั่นจะมีเว็บแรกนะครับ ให้คุณกดเข้าไปทำอันนี้คือมาพูดเล่นนะครับหรือทำอะไร ก็ทำอะไรต่างๆนะฮะ นี่มาเล่นนะครับนะ ไม่ใช่มาพูดเกี่ยวกับ TGN นะฮะ ผมว่าน่าจะทำบ้านตรงกลางน้ำนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม Assignment GG มันตายอีกเหี้ยแค่มันแบบตกเยอะเลยเก่าสุดยอดมาก ผมว่าผมทำตรงน้ำนะฮะ นั่นนะ ไม่มีอะไรมาหรอ เดี๋ยวก่อนขอดึงขึ้นก่อนนะ นี่มันมีเสียงทีวีแทรกซ้อนป่ะครับ ถ้ามีก็ขออภัยนะครับ ปุ๊บมาไม่ให้มันแอวหรอกไอ้เหี้ย เมื่อไหร่มันจะโตเนี่ยข้าวเว้ย ข้าวไอ้ข้าว นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะ ไง ทำยังไง แบบนี้ใช่ไหม ไปทำต่อไปตรงกลางน้ำนะครับ ด้วย พื้นสีขาว เนียนเรียบสม่ำเสมอทุกเวลานะครับ เดี๋ยวแป๊บ รู้สึกว่าผมพูดแปลกๆไปนะ ต่อมาก่อน ต่อมาก่อน ต่อมา ต่อมา ดีมาก ดีมาก ดีมากครับดีมาก ถอยมาถอยมาดีมากดีมากมาต่อมาต่อ ปล่อยก็ เดี๋ยวสร้างตรงไหนดีตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ โอ้ผมไม่ได้ใส่สด ลืมเนี่ยไม่ได้ใส่สด รอนะฮะ รอจนที่ถึง ผมจะถ่ายทอดสดนะครับก็ประมาณ10 ปีนะฮะทุยไม่ ก็ถ้าเป็น แบบเกมเมอร์นะฮะก็อาจจะถ่ายทอดสดได้นะฮะ ตอนนี้ยังเป็น gaming เลย เป็น gaming เลย ยังไม่ได้เป็นเกมเมอร์เลย ถ้าผมมี100 subscribe นะ นี่คือผมแบบ สุดยอดนะครับ อยากเป็นมากนะครับ อยากได้100 subscribe อย่างคนอื่นบ้างนะฮะ แต่ก็ไม่มีใครมากดไลค์นะครับเพราะว่าคลิปผมหายากใช่ไหม ใช่ <laughs> ใช่มากเลยนะ มันหายากมากนะ คนที่พิมพ์แบบเกม gaming นะอันแรกนะครับ แล้วมันจะมีเขียนว่า CM YouTube นะฮะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เลยนะฮะ รอแป๊บนะ ชุบ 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 ชุบนะ เรามีบ้านเยอะกันไปไหมเนี่ย มีเยอะก็ไม่เป็นไร นี่เรามาตัดต้นไม้สร้างบ้านนะครับ ผมเป็นคนที่แบบแต่งอะไรนะ แต่งปกคลิปไม่เป็นนะครับ ถ้าใครแบบ จะแต่งให้นะฮะก็ แต่งมาได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาบอกผมก็ได้นะฮะ ถ้าคุณแต่งเสร็จนะครับ ถ้าแต่งนี้ผมจะแบบ ไม่มีอะไรครับผม บัตรทูนี้ผมก็ไม่ได้นะฮะ มันต้องเสียเงินนะฮะ ผม ไม่เป็นคนเก็บเงินนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ คุณอยากได้บัตรทูนะฮะ ไปซื้อเลย นะครับ 50 บาทนะฮะ 50 บาทหรือ 150 เลยนะครับ เอาไปเลย นะครับ แต่ตอนนี้นะผมไม่ใช่แบบ พวกแบบอะไรนะ 1,000 subscribe ก็แจกบัตรทูนะฮะ 1,000 หนึ่งอะไรวะ 100 อะไรประมาณนั้นนะฮะ ผม เล่นนะฮะ ถ้าใครจะมากดไลค์ก็กดเลยนะฮะ ก็กด subscribe นะฮะ กดแชร์กันด้วยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะ โอ้ย รู้สึกว่าบ้านมันจะแบบใหญ่ไหมเนี่ย เข้าไปนอนกันได้ไหม แม่ บ้านใหญ่นะก็ดีนะ ผมชอบบ้านใหญ่ๆนะฮะ ร้อย เซิร์ฟนี้นะครับ ถ้าเล่น แบบโหดแล้วนะครับ อย่าง อันนะพี่เต้นะคุณเต้เอ็กซ์เฟเยอร์นะฮะ อ๋อนะฮะแบบนั้นนะแจกกันเลยนะครับ ผม ลง map บนคอมไม่เป็นนะฮะแต่ลง บนโทรศัพท์เป็นนะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นตั้งแต่ไม่ครับแบบ ไม่ได้ดูเนี่ยมันเขาสอนก็ไม่ต้องดูไปนะ ขี้เกียจมากนะครับ ขี้เกียจในการดูมากนะฮะ ไอ้คีปะ มึงกูเอกเลย นะครับ นะ เดี๋ยวแป๊บ ใหญ่เกินไป โอ้ my goodness ทำเองนะ โอ้โหบ้านมีลักษณะสวยงามมากๆนะครับ นี่งามงามในสายตาผมนะไม่งามในสายตาท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะครับ นะฮะแป๊บ ตรงนี้ นะครับ บ้านนี้ก็มีความลักษณะสูงเหมือนกันนะครับ ดู SS3 นะครับ นะฮะ ก็ดูก่อนนะครับว่ามัน สร้างบ้านไปถึงไหนเนี่ยโอ้โห ดูแล้วเจ็บตาเลย นะครับ แสบตาเลย บ้านแบบนี้นะครับก็สวยเหมือนกันนะบ้านอะไรนะไม้ขาว ไม่มีไม้ดำนะถ้าไม้ดำก็มาตกแต่งนะ เดี๋ยวขอตัดไม้ในการ สต็อปคลิปแป๊บนะครับ กระตุกกระตุกโอ้โห เดี๋ยวได้ปลูกล้อมรอบนะ โอ้ย my gosh my goodness my water day my the fuck ไม่ โอ้ยเสียวเสียวไส้มากเลย สวัสดีครับตอนนี้ผมในรายการสร้างบ้านนะครับทัวร์ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำบ้านกันนะครับใน Let's Play ที่ 3 นะครับ นะฮะ ไม่รู้ว่าจะกล่าวทำไมเยอะแยะนะครับก็ปวดหัวมากเลยครับ เราจะทำเหมือนบ้านตรงนั้นนะฮะ ก้อนหินวางด้านล่างนะฮะ บล็อกหินก้อนหิน คุณทันสมัยชิบหายเลย นะครับ ใส่ไปแล้วเรียบร้อย นะครับนี้เราไม่ได้อยู่ในห้องแคสเกมนะครับ นี้เราอยู่ในนอกข้างนอกนะครับ ก็ได้ยินเสียงทีวีหน่อยก็ขออภัยนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่านี้ผมดูทีวีด้วยนะฮะ ผมชอบ แบบอัดคลิปว่าดูทีวีด้วยมันนะ มันเป็นไง มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ มันตรงไหนวะ มันไม่เห็นติดมือมันอะไรเลยเนาะ อะไรมันติดมือเชี่ย นะครับ เดี๋ยวเราขอขุดกันไปก่อนนะฮะ เราจะมาสร้าง คนดูนะ ผมก็ไม่อยากดูแล้ว เดี๋ยวก้อนหิน บล็อกหิน ตึ๊ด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  อ้าว เอาผิดที่เลยเดี๋ยวปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้ปั๊บแหมไม่เนียนเลยกู เดี๋ยวเลือกสตูนมีแล้วลืม ทำไมส่วนสมองอันนี้ไปเลย นะครับ เราได้ redstone มาแล้วเราจะมาทำอะไรดี redstone แค่นี้มันไม่พอหรอกนะ ต้องมีทั้งเหล็กทั้ง redstone ทั้ง อะไรเยอะแยะนะ redstone torch อะไรวะเนี่ย ต้องมีเลยครับ จริงนะ slime ถ้ามันเป็น slime ball นะก็ ชอบมากนะ นะ เอ้ย redstone torch What the hell ทำไมมันกระตุกอย่างนี้กูหัวร้อนนะ บ้านจะสวยไม่สวยไม่รู้ นี่คือปัญหา ไอ้โปรแกรม กูหัวร้อนแล้วนะโว้ย โปรแกรมก็กระตุกก็มึง กระตุกจังเลย อ้าว ไม่เป็นไร มันไม่สวยก็ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไร มันไม่สวยก็คือ แบบ ไม่สวยก็ ขนาดใหญ่ก็พอนะ เพราะว่าต้องมีอะไรใส่เยอะๆนะ อันนี้ใส่มา ใส่ดีกว่านะ เรียบร้อย เรียบร้อยปุ๊บ อ้าว ถูก อันนี้เราต้องนอนดึกแล้ว ก็ตื่นสาย What the hell โอ้โห นะครับ เดี๋ยว เรียบร้อย เข้าบ้านมา โอ้โห บ้านมึงใหญ่มากนะเนี่ย เราจะสตาร์ท10 วิและปลดล็อกครับ เต้งเน่งเรียบร้อยนะฮะ ปลดล็อกเสร็จนะครับ ก็ต่อบล็อกเหมือนเดิมนะฮะ นะฮะ ทำไมผมถึงคราฟเยอะนะฮะ มาดูกัน ถ้าผมได้อัพนี่อัพเยอะใช่ไหม เยอะเปล่าวะ เยอะมากนะฮะ ผมก็ไม่อยากอัพหรอกเพราะว่าผม ไม่รู้ว่าจะทำอะไร อันนี้ผม อัพทำไมมันเยอะนะฮะ อาจจะเป็น วันเสาร์อาทิตย์อาจจะ แบบไม่ให้อัพไงก็ นะครับประมาณนั้นนะ ถ้าได้อัพก็ดีมากนะฮะ ไม่มีที่ปรุงยาก็ได้ลูกกัน ลูกตาไอแมงมุมไม่เยอะเลยนะครับ เยอะแบบว่า สองอันต้องตั้งสองอันก่อนนะฮะ ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายครับ โอ้โห ไอ้สกิลิตัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ใครยิงมึงมึงยิงใคร เฮียบักครับผม โดนสเกลบักย่อครับ สเกลบักกับหลังครับผมนี่จีมากนะฮะ โอ้มึงกูเชื่อมึงได้ยังไงเนี่ย
ก็เพราะอย่างนี้ข้ายิ่งต้องอยู่กับพี่ มีอะไร เราจะรับมือด้วยกัน พี่ทำได้ ข้าก็ทำได้
เจ้าทำได้เหรอ เจ้ารู้หรือเปล่าว่ามันเสี่ยงแค่ไหน เจ้ารู้หรือเปล่าว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง
บอกข้า ข้าจะลองดู
ได้ ขอถามนะ เจ้ารู้จักคนที่อยู่รอบข้างเจ้าสักคนไหม เวลาที่เขาอ้าปากพูดว่าหวังดีกับเจ้านั้น เจ้ารู้ความคิดที่แท้จริงของเขาไหม เวลาเจ้าต้องเผชิญหน้ากับคนที่เจ้าโกรธแค้นมาก เจ้าเรียกเขาว่าพ่ออย่างรักใคร่ได้ไหม เวลาเจ้าอยู่ต่อหน้าคนรัก เจ้าสามารถลงมือทำร้ายเขา
นะครับ
ฆ่าเขาได้ไหม
เห็นไหมผมไม่พูดก็นานแล้วนะ
เหมือนคนที่เคยรักกันแทงเข้ามาแทง
ข้าจะทำได้ยังไง ข้าจะแทงพี่ได้ยังไง
โอ้ยเวลาหมดแล้วฮะ
จะทำแบบนี้เชื่อใจเจ้า
นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กันด้วยนะ บ้านนี้นะครับทำไม่เสร็จนะครับ มาต่อกันใน EP ที่ 4 นะฮะ เดี๋ยวมาทำกันนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ